นี่คือ Live Action จาก Studio DreamWorks ครับ ต้นฉบับแอนิเมชันที่สร้างปรากฏการณ์มาแล้วทั่วโลก กวาดรายได้สูงถล่มทลายไปกว่า 1,600 ล้านเหรียญสหรัฐ และยังมีชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาแอนิเมชันยอดเยี่ยมอีกด้วยครับ ที่ก็เรียกได้ว่าฮิตอย่างมากครับผมจนทำให้มีภาคต่อมาแล้วถึง 3 ภาคในเวอร์ชั่นฉายโรง และก็ยังมีซีรีส์ภาคแยกต่างๆ นานารวมถึงละครเวทีฟอร์มยักษ์นะฮะอีกมากมายเลยทีเดียว และก็ทำให้คนทั้งโลกตกหลุมรักเจ้ามังกรเพลิงนิลตาโตหน้าตาแบ๊วๆอย่างเขี้ยวกุดไปตามๆกันกับ How to Train Your Dragon ครับ และปีนี้ครับผม 2025 กับการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของอีคัฟและเขี้ยวกุดกับ How to Train Your Dragon ในเวอร์ชั่นคนแสดง ซึ่งผู้ที่จะมาคุมบังเหียน เขียนบทและกำกับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับผมเดนเดบลองครับจากแอนิเมชันต้นฉบับทั้ง 3 ภาคนั่นเอง ที่แกบอกเลยว่าแฟนๆแฟรนไชส์เรื่องนี้เนี่ยจะได้สัมผัสกับมังกรที่เราคุ้นเคยนะครับมากมายหลายตัวรวมถึงฉากต่างๆที่เราเคยประทับใจ ก็จะถูกเนรมิตกลับมาอย่างสวยงามและก็สมจริงสมจังยิ่งขึ้นและยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนในรอบนี้ส่วนคนที่จะมารับบทสหายมังกรไฟอย่างอีคัฟก็คือดาราหนุ่มอย่างเมสันเทมส์จาก The Black Phone และก็ Incoming ครับ นี่คือการนำแฟรนไชส์ที่ประสบความสำเร็จที่สุดของสตูดิโอ DreamWorks Animation มาสร้างเป็นภาพยนตร์คนแสดงเพื่อที่เราจะได้เห็นความน่ารักของเขี้ยวกุดได้อย่างใกล้ชิดและก็เรียวมากขึ้นครับพร้อมกับการดื่มด่ำมิตรภาพอันน่าประทับใจระหว่างเพื่อนต่างสายพันธุ์มนุษย์และมังกรที่เคยทำให้เราได้ปลื้มปริ่มหัวใจมาแล้วและความรู้สึกนั้นจะเพิ่มขึ้นอีกขั้นกว่า สัมผัสพลังแห่งมิตรภาพและความอลังการงานสร้างของโลกมังกร และเตรียมพบและสัมผัสเต็มตาเต็มอารมณ์ทั้งภาพและเสียงในระบบ IMAX ครับผมเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยถูกสร้างมาเพื่อฉายใน IMAX โดยแท้จริงครับกับประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ที่คุณจะได้สัมผัสกับอัตราส่วนภาพที่เพิ่มมากขึ้นในฉากสำคัญสำคัญต่างๆระหึ่มรอบทิศทางด้วยระบบเสียง IMAX 12 Channel ทั้งเรื่องและก็ระบบ IMAX ใน ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ยังมีเสียงพากย์ไทยอีกด้วยครับผม ซึ่งเสียงพากย์ไทยตัวละครหลักอย่างอีคับเนี่ยก็จะให้เสียงภาษาไทยโดยภูวินตั้งศักดิ์ยืนครับ และตัวละครแอสทริกครับผมก็จะให้เสียงพากย์โดยสยาโม 11 มิถุนายนนี้ความผูกพันจะทะยานพาพวกเขาขึ้นสู่ความสูงระดับใหม่ ร่วมเป็นสักขีพยานแห่งภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซี epic แห่งปี How to Train Your Dragon อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกรในโรงภาพยนตร์ครับ
Here it comes! The terrible terror! It's like the size of my